ความแตกต่างอยู่บ้างนะครับบางช่วงก็ใกล้เคียงมากนะครับคือยิ่งมี Data เพิ่มขึ้น ตัวโมเดลนี้นะครับก็จะยิ่งมีความแม่นยำ มากยิ่งขึ้นซึ่งอันนี้ก็คืองานที่ กำลังมองว่าอยากจะทำนะครับในอนาคตอันใกล้เพื่อจะได้เป็นเครื่องมือในเชิงนโยบายว่าถ้าผมมีนโยบายแบบนี้และมันจะส่งผลกระทบนะครับต่อต้นทุน โลจิสติกต่อ จี ดี พี อย่างไรเพราะผมก็ไม่อยากจะเจอเหตุการณ์เหมือนตอนนั้นที่มีการประกาศว่าจะทำ โครงสร้างพื้นฐานแล้ว สุดท้ายแล้วไม่มีใครสามารถตอบได้อย่างแท้จริงว่าถ้าเกิดมีโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้เนี่ยแล้วมันจะสามารถลดต้นทุนโลจิสติกต่อ จี ดี พี นะครับได้จริงหรือเปล่า และตัวดัชนีนะครับตัวใหม่จะใช้คำว่าใหม่มันก็อาจจะไม่ถูกเพราะว่ามันเป็นงานวิจัยที่มีการนำเสนอกันมาแล้วประมาณเกือบยี่สิบปีนะครับ ก็คือตัว cash to cash เพียงแต่ว่า data มัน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 ไม่มีนะครับหรือถ้าเกิดจะเก็บก็ค่อนข้างมีความท้าทาย ซึ่ง Faris นะครับและ Hutchinson เองเขาก็นำเสนอนะครับในวารสารวิชาการว่าเนี่ยถ้าเกิดเราต้องต้องการจะวัดความสามารถของตัว supply chain ซึ่งเวลาเราดูตัว supply chain เนี่ย เราก็รู้กันอยู่นะครับว่าเวลาเราบริหาร supply chain เราต้องบริหารอะไรครับ information flow เราต้องบริหารตัว physical flow แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องบริหารตัว cash flow ใช่ไหมครับเรื่องของเงินที่ไหลเวียนระหว่างสมาชิกนี่ก็คือสิ่งนะครับที่เขาเขานำเสนอนะครับขึ้นมาเพียงแต่ว่าณตอนนั้นยังไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้แต่ตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยพอเราร่วมมือนะครับกับทางฝั่ง ของบริษัทที่มีชื่อว่า Credent นะครับเราก็สามารถเข้าไปเจาะนะครับแล้วก็เราเริ่มทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับปีที่แล้วเป็นครั้งแรกที่เราประกาศขึ้นมานะครับไอเดียคืออะไรครับไอเดียคืออย่างนี้ครับเวลาเราดู flow ทางด้านการเงินใน supply chain จริงๆสิ่งที่เราต้องการอยากจะรู้ก็คือว่า หลังจากที่บริษัทหรือองค์กรจ่ายเงินให้ซัพพลายเออร์ไปแล้วเนี่ย ต้องรออีกกี่วันกว่าจะได้รับเงินนะครับจากตัวลูกค้า และในอินโฟกราฟิกอันนี้เนี่ยเราก็มีข้อมูลนะครับในภาพรวมว่าตัว ซี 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 นะครับปีที่แล้วเนี่ย ตอนที่เราประกาศนะครับเป็นของปีหกสองเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบสิบห้าวัน นะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าวัน แต่ของปีที่ผ่านมาก็คือปีสองพันยี่สิบซึ่งเราเจออะไรครับโควิดเนี่ย ผมว่าไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าค่าเฉลี่ยนะครับหรือว่ารอบของเงินเนี่ยเพิ่มขึ้น <coughs> เพิ่มขึ้นไปประมาณอะไรครับสิบสองวันละนะครับก็คือเกือบเดือนหนึ่งละประมาณยี่สิบหกวันและเราก็มีข้อมูลนะครับในเชิงของแต่ละภูมิภาค นะครับแต่ละภูมิภาคว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไรนะครับและเราก็มีข้อมูลในเชิงของอะไรครับตาม sector เศรษฐกิจก็คือเกษตรอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ บริการ เรามีตัวอย่างของบาง sector เฉพาะนะครับการผลิตการผลิตผลิตภัณฑ์อาหาร การผลิต ผลิตภัณฑ์คอมพิวเตอร์ ผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ และเราก็มีข้อมูลได้ที่สามารถแบ่งออกมาได้เป็นตามขนาดนะครับของบริษัทด้วย ซึ่งตรงเนี้ยพอเราเริ่มเก็บข้อมูลเรื่อยๆ มันก็จะเห็นนะครับ มันก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า และสภาพคล่องในตัว supply chain ทางด้านการเงินนะครับในประเทศเป็นอย่างไร ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับปีที่ผ่านมานะครับ ดูแล้วก็มีความน่าเป็นห่วงนะครับ ก็ต้องดูอีกทีว่า ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือว่า สองห้าหกสี่ นะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเนี่ย มันจะมีความแตกต่าง มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่ามันจะลดลง ซึ่งก็อาจจะเป็นดัชนีตัวหนึ่งที่จะสามารถสะท้อนได้ถึง สุขภาพนะครับของเศรษฐกิจไทยได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่นี่ก็คือในระดับไมโครเลยนะครับ ในระดับของตัว ผู้ประกอบการ นะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตเปิดประเด็นแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ว่าณตอนนี้เราถึงไหน ผมว่าณตอนนี้เราถึงจุดที่ว่าเราไม่สามารถพึ่งองค์กรระหว่างประเทศได้แล้ว เพราะว่าเขาเองก็มีปัญหา ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องอะไรครับ มี ตัวดัชนี มีวิธีการวัดการประเมินที่เป็นของเรา และถ้าเผื่อวิธีการประเมินของเราเป็นมาตรฐานสากล เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็สามารถอะไรครับ ถ่ายทอดองค์ความรู้พวกนี้ให้แก่ประเทศอื่นๆได้ครับ ก็ขอขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วก็เปิดประเด็นสำหรับการพูดคุยต่อครับ ขอบคุณครับ
ครับผมเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
แล้วก็ได้สไลด์ได้แชร์ไปแล้วนะ
นะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ให้ต่อครับ เรียนเชิญทุกท่านครับมีอะไรเพิ่มเติม มีอะไรจะสอบถามอาจารย์รุตครับ
อาจารย์รุตคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพี่วันเชิญครับ
สวัสดีครับพี่วันครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะท้าทายมากเลยอะค่ะอาจารย์เอาเงิน cash to cash ค่ะอาจารย์
ครับ
วันว่ามันท้าทายค่ะอาจารย์ วันยังคิดอยู่ว่าแล้ว
แต่มันจะ ครับ
จะวัดยังไง
อ๋อมันคือคือ cash to cash เนี่ยณตอนนี้ในเรื่องของการประเมินการคำนวณอะ เราเราดึงจากฐานข้อมูลได้ละนะครับของกระทรวงพาณิชย์ ตรงนั้นเอ่อไม่ไม่ได้เป็นปัญหาละ นะครับอาจจะเป็นปัญหานิดนึงตรงที่ว่าเวลาคนเขายื่นที่กระทรวงพาณิชย์เขายื่นของจริงป่ะแต่นั่นอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ แต่แต่แต่เราเราต้อง
อ่า
assume ว่าเออมันก็ค่อนข้างจะจะจะถูกต้องแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เราจะได้รู้ไงครับว่าแล้วธุรกิจไหน ไซส์ขนาดไหนกำลังประสบปัญหาอะไร เพื่อจะได้เรียกร้องได้ถูกหรือ คุยกับรัฐะเพื่อจะได้มีนโยบายในการสนับสนุนในส่วนนี้ คืออย่างอย่างมุมมองของพี่เนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายไม่ใช่เหรอครับว่าซัพพลายเออร์เอง บางครั้งเขาก็จะเรียกเงินเร็วขึ้น นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเรียกเงินเร็วขึ้น แต่ว่าพอลูกค้าก็จะยื้อในการในในในการจ่ายเงินก็ต้องมาดูกันว่าแล้วจะบริหารตรงนี้อย่างไร แต่ในภาพ macro เนี่ยการมีข้อมูลตรงนี้มันก็สามารถช่วยได้เพื่อจะได้อะไรครับกำหนด ตัวนโยบายที่ ตรงเป้านะครับมากกว่าที่ ไปอะไรครับ ไปในภาพรวมและสุดท้ายไม่มีใครได้อะไรครับ
อ๋ออาจารย์คะอาจารย์ cash to cash นั่นหมายถึงว่า บริษัทจะต้องมีการทำงบประมาณเรื่อง cash flow จะต้องมีการทำงบกระแสเงินสดใช่ไหมคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น Data ที่มาจากตัว เอ พี นะครับ Account Payable Account Receivable นะครับ ซึ่งอันเนี้ยบริษัทมีข้อมูลอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบริษัทเคยใช้ข้อมูล ตรงนี้หรือเปล่าที่จะมาดูตัวเองนะครับ
อ๋อ ค่ะอาจารย์ค่ะ วันแนะนำวันแนะนำว่า เอา เอาตัวเลขของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก่อนค่ะอาจารย์ความน่าเชื่อถือดีค่ะอาจารย์
ครับ อันนี้กำลังกำลังคิดต่อว่าคือ ตรงนี้ถ้าเกิดทำในตลาดมันทำได้ทุก quarter เลย แต่อย่างนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องมีแหล่งเงินทุนสนับสนุนเพื่อที่จะมาทำ ตัวโตมา
งั้นอาจารย์พูดดังๆเดี๋ยวอาจารย์พูดดังๆก็มีคน มีคนให้ค่ะอาจารย์
ครับ คือถ้าผมคิดว่าตรงนี้เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถร่วมมือกันได้นะครับ แล้วก็เราสามารถดึงได้ทุก quarter เลยนะครับจากบริษัทที่อยู่ในตลาด เพราะนี่มันเป็น Public Data อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เอามาคำนวณออกมาเป็นดัชนีตรงนี้ออกมา เพื่อจะได้เห็นจะได้ติดตามแบ่งตามกลุ่มได้เลยครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะเห็นด้วยเลยค่ะอาจารย์
อ่าสุมนทานะคะอาจารย์ค่ะขอเรียนถามนิดนึง
ครับ
อ่าอาจารย์ได้ยินนะคะ
ได้ยินครับ
อ่าของของอาจารย์ถ้าเอามาจากของเอ่อกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็จะมีทั้ง เอส เอ็ม อี หรือแล้วแต่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอาจารย์สามารถ
ครบเลยครับ
มาทำ segment มันได้เลยว่า เอส เอ็ม เอส เอ็ม แอล เป็นยังไงผู้ที่อยู่ในตลาดยังไงแล้วก็เป็น industry ก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็ตามจังหวัดด้วยครับ ตามพื้นที่ด้วยครับ
เอ่อ
ว้าว
อย่างอย่างนั้นแสดงว่าที่ที่ที่คุณวรภาพูดนะคะน่าจะเป็นจริงค่ะอาจารย์เพราะว่ามันเป็นมันเป็น strategic information ที่ระดับประเทศควรจะให้ความ ให้ความเลยฮะให้ความร่วมมือในการอยากได้ตัวนี้ไปนะฮะอาจารย์เพราะว่า เอ่อมันเป็นเรียกอะไรต้องบอกว่ามันเป็น เอ ไอ อย่างหนึ่งที่มาใช้ในการตัดสินใจเอ่อของประเทศนะคะอาจารย์เพื่อจะมาดูว่า ตรงไหนมันมี gap ตรงไหน แล้วก็เราควรจะพัฒนาตรงไหนพอพัฒนาไอ้ตรงแปดสิบยี่สิบค่ะอาจารย์
ครับ
มันก็มันก็โชะเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ก็ไม่แน่ใจว่า ธรรมศาสตร์ก็น่าจะเรียกนะคะอาจารย์มีมีมีชื่อเสียงในด้านของการทำพวกนี้ก็น่าจะมี น่าจะมีแหล่งเงินทุนให้นะคะอาจารย์ ถ้าถ้าถ้า present หรืออะไร เพราะไม่คนอาจจะไม่ทราบว่าอาจารย์มีเรียกนะคะมีมี เอ่อเราเรียกว่าเป็นอะไรคะมีแพลตินัมอยู่ในมืออาจารย์มี <laughs> อืม
มีมีมี ครับ คือคืออย่างที่บอกครับว่าอันนี้ค่อนข้างใหม่ก็คือเราเราเพิ่งทำมานะครับสองปี ในฐานข้อมูลเนี่ยทุกปีที่เราใช้ Data มันเป็นใช่มันเป็น Big Data ประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน บริษัทที่จดทะเบียน นะครับก็ ก็ต้องการมามาโชว์มาไฮไลท์แหละครับไม่ได้มาขายของนะแต่ว่ามามามาไฮไลท์นะครับว่าให้ดูเพราะตรงเนี้ยจริงๆเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเกิดภาครัฐอยากจะทำก็ได้หรือจะเป็นองค์กรเอกชนที่ไม่แสวงหาผลกำไรหรือสมาคมมันก็ได้เหมือนกันมันคือมันมันทำงานกันได้หมดแหละครับ หรือจะร่วมมือกันหมดด้วยก็ได้แต่ใช่ครับคือข้อมูลมันจะมันสามารถ dig down ไปได้เยอะเหมือนกันครับ
อาจารย์คะวรภาอีกครั้งนะคะ
ครับผม
อาจารย์คะตอนนี้ค่ะด้วยความที่เราอยู่ในยุคดิจิทัลแล้วก็เป็น cashless นะคะ แล้วทุกรายการปัจจุบันเนี่ยเราก็โอนผ่านแบงก์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้า ถ้าอันนี้ไปร่วมกับแบงก์ในใช้ในเรื่องการวิเคราะห์ประเมินก็น่าจะดูโอ้โหแบบ ดูธุรกรรมได้
เยอะเลยครับ
ได้เยอะเลยค่ะอาจารย์
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะมีข้อมูลนะอาจารย์ <laughs> ถ้ามีเทรดค่ะ
ครับ
อาจารย์ครับคงฤทธิ์นะครับ
ครับ ครับว่าไง
สวัสดีครับอาจารย์ก็
สวัสดีสวัสดี
ผมว่าที่อาจารย์ตั้งคำถามว่าเราน่าจะทำเนี่ยมันมัน มันแค่ผมกำลังคิดว่า กำลังคิดช่องทางอยู่เหมือนกัน ว่าถ้าเราจะทำจริงๆเนี่ย step ที่หนึ่งนะครับก็คิดว่าสภาพัฒน์คงมีเชิญประชุมใกล้ๆนี้และอาจารย์เป็นคณะทำงานอยู่ในตัวแผนด้วยนะครับจริงๆเดี๋ยวผมเสนอให้ก็ได้นะครับผมคิดว่าอันนี้ผมผมมองว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆแล้วมันเป็นจุดที่ตัว
ครับ <laughs>
Data ของสภาพัฒน์ที่เขาพยายามจะทำอยู่เนี่ยแล้วเขาขาดขาดในเรื่องนี้เพราะว่าตัว Cash Cycle มันเป็นตัวหนึ่งที่ในวงการโลจิสติกส์สุดท้ายเราก็มองอยู่แล้วว่าเรื่องนี้คือตัวที่จะบอกว่า ดีไม่ดีคุ้มไม่คุ้มโดยเฉพาะการประเมินความคุ้มค่าของโครงการภาครัฐพวกนี้ครับคือที่ผ่านมาเราเจอปัญหาเรื่องพวกนี้เยอะอย่างที่อาจารย์ว่าเป๊ะเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมอาสาละกันนะครับเดี๋ยวขอเอาข้อมูล ของอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวผมพูดให้นะครับขออนุญาตไปชงให้อาจารย์ละกันอาจารย์ช่วยรับรู้ผมนิดนึงในในที่ประชุมนะครับ
ได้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  ได้
โอเคได้ครับส่วนถ้า ทางภาครัฐไม่มีใครทำเดี๋ยวผมจะลองคุยกันใน ชั้นของสภานะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่สสทแค่ที่เดียวนะครับในส่วนของสภาอื่นๆที่เป็นกรรมการอยู่ด้วยกันในกปสในอะไรพวกนี้เนี่ยก็คิดว่าเราน่าจะเห็นเห็นด้วยกับแนวทางที่เราจะได้ตัวข้อมูลของพวกนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปไปช่วยล็อบบี้ให้อาจารย์กันละกันนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่มันมีคำถามอีกอันหนึ่งครับอาจารย์ <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ย Ease of Doing Business ที่ ที่เรากำลังจะไม่มีเนี่ยนะครับคือจริงๆผมฟังดูก็ก็เข้าใจแบบที่อาจารย์ว่าแหละว่าเราคงต้องสร้างตัว
ครับ
Database ขึ้นมาแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าการยอมรับเนี่ยผมอยากอาจารย์ช่วยแนะนำนิดนึงคือประเทศไทยเรามีปัญหาเรื่อง การยอมรับนะครับเรื่องของตัว Data ที่ที่เราเก็บแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย government agency ทั้งหลายพอไม่มีการ benchmark ในระดับ international เนี่ยสิ่งที่เจอก็คือเขาจะนิ่งเขาจะไม่ทำอันนั้นคือสิ่งที่เอกชนเราเป็นห่วงมากที่สุดก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ Ease of Doing Business เป็นตัวที่ไป challenge ให้ภาครัฐช่วยทำนู่นทำนี่ให้แล้วเขาก็ปฏิเสธไม่ได้แต่ตอนนี้พอเขาไม่มีแล้วเรื่อง
ครับ
trading across border เนี่ยอันนี้จะเป็นโจทย์ที่ที่เราค่อนข้างจะ ลำบากใจนะครับอาจารย์ทำ paper เรื่อง trade facilitation compare กับประเทศอื่นๆไอ้เรื่องนี้นะครับผมเองก็ก็บากหน้าไปคุยตอนที่เขาตั้งอนุกรรมธิอนุกรรมการ ที เอฟ เอ ของบ้านเราเนี่ยแต่สุดท้ายก็คือไม่ยอมเรียกประชุม
ถูกถูก
ไม่ยอมเรียกประชุมเพราะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวภาครัฐด้วยกันเองจะตอบไม่ได้ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมถึงไม่ทำทำไมถึงทำไม่ได้ทำไมถึงล่าช้าอะไรในประเด็นนี้ครับคือผมเข้าใจว่า เห็นด้วยกับอาจารย์ว่า Database เราต้องสร้างแต่แต่ point ที่สำคัญก็คือเราจะใช้ mechanism อะไรในการที่ไป enforce ให้เขายอมรับตัว Data ที่เราได้มาแล้วเอาตรงเนี้ยไปทำงานเหมือนที่เขากลัวเรื่อง Ease of Doing Business ที่เหมือนเหมือนเหมือนโดนประณามให้ต้องทำอ่าถูกต้องใช่ครับใช่อันนั้นอันนั้นคือโจทย์สำคัญที่ที่ผมคิดว่าเดี๋ยวเราคงต้องหาทางมานั่งหาวิธีร่วมร่วมกันครับอาจารย์
จากภายนอกอ่ะ ใช่ไหมจากภายนอก ถูกถูก ถูก คือคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อมองกันเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่ในในบ้านเราเราใช้กันยังไม่พอก็คือเราใช้นักวิชาการกันไม่พอจริงๆไอ้ตัว Triple Helix อะความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนแล้วก็วิชาการโดยที่วิชาการทำหน้าที่เป็นคนคนกลางนั่นในการพัฒนาสิ่งพวกนี้แต่แต่แต่ก็เห็นประเด็นนะนะที่ที่ที่พูดพูดอยู่ว่าและสุดท้ายจะได้รับการยอมรับหรือเปล่า ผมขอแชร์อย่างนี้ก็แล้วกันว่าการจะได้รับการยอมรับเนี่ยมันก็มีหลายวิธีการนะครับด้วยกัน ซึ่ง ถ้าเผื่อเราสร้างการยอมรับในประเทศไม่ได้ในเรื่องของเมธอดเราก็คงต้องออกไปต่างประเทศแหละครับในระดับอาเซียน ระดับธนาคารโลกหรือธนาคารพัฒนาแห่งเอเชียเพื่อให้ตรงนั้นน่ะผลักลงมานะครับอีกที อันนี้แค่แค่แชร์แต่มันก็ต้องวางแผนกันนะครับมากกว่านี้ซึ่งมันหลังเดี๋ยวอาจจะหารือกันต่อได้
อาจารย์
มีท่านอื่น เสริมเพิ่มเติมไหมครับ อาจารย์อาจารย์รุตอยู่กับเราถึงทุ่มหนึ่งนะครับ รีบรีบ
พี่พี่เอ๋ยพี่เอ๋ยขอรบกวนเรียนค่ะพี่เอ๋ยอาจารย์คะพี่เอ๋ยรบกวนอาจารย์รุตนะคะ
ครับเชิญครับพี่
ครับ
อาจารย์คะแล้วตัวตัว logistic performance index อะค่ะกับตัว logistic cost เทียบกับ จี ดี พี นะคะมันมันจะยังมีไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วอะ cash cash conversion cycle พวกนี้ค่ะมันมันเป็นมันเป็นตัววัดแค่ แค่ส่วนเดียวของการบริหารธุรกิจอะ เอ่อมันมันจะครบครบครบทุกมุมของของการบริหารโลจิสติกไหมฮะอาจารย์คะ
อย่างนี้ครับพี่ก็คือ logistic cost ต่อ
ค่ะ ค่ะ
จี ดี พี อ่ะมันยังมีอยู่ครับ
ค่ะ
เพราะนี่เป็นสิ่งที่แต่ละประเทศนะครับจะจะจะต้องทำ
ค่ะ จำเป็น
อันนั้นยังมีอยู่อันนั้นยังมีอยู่และสภาพัฒน์ก็ก็ยังทำอยู่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็มีวิธีการที่มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
จากที่ผมได้เล่าให้ฟังว่าเออก็ก็ไปช่วยกัน
ค่ะ
แต่ แอล พี ไอ จะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อย่างตอนนี้ยังไม่ออกยังไม่ออกมา
ค่ะ
ซึ่งผมยังคอมเมนต์อะไรมากไม่ได้ เพราะยังไม่เห็นผมยังไม่เห็น
อ๋อค่ะ
แต่จะมีมันจะมีออกมา
ค่ะ แต่ต้องมีค่ะ
แต่จะจะมีออกมาจะเป็นเวอร์ชัน
ค่ะ
สองจุดศูนย์ นะครับที่ที่ที่ออกมาก็คือเหมือนกับพอเจอโควิดเจออะไรก็ได้ได้มีโอกาสกลับมาทบทวนกันนะครับ
โอเค ค่ะ
อีกทีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ยังมีอยู่
กลับ ขออนุญาตกลับไปตัว logistic cost ค่ะ
ครับผม
เอ่อเวลาเราเทียบ logistic cost กับ จี ดี พี นะคะ อันนี้พี่เอ๋ยต้องเรียนว่าพี่เอ๋ย defend คน logistic นะคะ เพราะว่า ถ้าหากว่าในกรณีที่ จี ดี พี เราเนี่ยค่ะ เราสร้างเราผลิต value added ผลิตภัณฑ์หรือ service ให้มากขึ้นนะคะ logistic cost เราก็ลดไปเองอ่ะ เพราะฉะนั้น อาจารย์ต้องแฟร์กับคนโลจิสติกนะคะว่า ไม่ใช่ว่าโอ้โหให้แล้วพวกเรามา ทำทำประสิทธิภาพประสิทธิผลให้ดีลเลอร์รัดเข็มขัดกันอุตลุดมากลดต้นทุนกัน แต่ว่าตัวข้างบนน่ะ ต้องช่วยรัฐบาลก็ต้องช่วยผลักดันให้มีการทำศึกษาวิจัยเพื่อที่จะได้ value added ผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตร หรือว่า value added ทาง logistics service นะคะด้วยไปไปด้วยกันนะคะเพราะว่าไม่งั้นโอ้โหพวกเราก็ประหยัดกันอุตลุดมากแล้ว ซึ่งบางครั้งการลดต้นทุนไม่ใช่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 อะไรที่ยั่งยืนใช่ไม่ใช่คำตอบถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่คำตอบไม่ใช่คำตอบไม่ใช่คำตอบ ถูกครับพี่ ถูกครับพี่ คืออย่างนี้ครับ ต้องต้องทำความเข้าใจแบบนี้คือ
ค่ะ
ตัวต้นทุนโลจิสติกต่อ จี ดี พี เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น aggregate ก็คือเป็นตัวองค์รวม และมันจริงๆแล้วไม่สามารถสะท้อนได้ว่าในรายละเอียดของแต่ละกลุ่มเป็นอย่างไร
ค่ะ
คือมันเป็นตัวเลขที่สำคัญนะในการวางนโยบาย แต่
ค่ะ
มันไม่คือมันไม่มีdetail เพียงพอที่จะมาบอกว่า sector ไหน มันดีแล้วหรือยัง หรือว่ามันสูงเกินไป หรือว่าหรือว่ามันต่ำต่ำเกินไปก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับ ก็คือเป็นแค่ตัว reference ในในในการมาดูแล้วเราต้องดูตัวต้นทุน logistics cost ต่อ จี ดี พี ควบคู่กับดัชนีตัวอื่นครับ เรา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 ไม่ควรจะใช้แค่ตัวนี้เป็นตัวเดียว
ค่ะ
อันนี้คือบทสรุปที่ผมได้มาจากการพูดคุยในหลาย ๆ เวทีคือมันดีมันเป็น reference point แต่เราไม่ควรจะใช้ในการตัดสินใจแค่ดัชนีตัวเดียว
อ่า
มันต้องมีหลายตัวด้วยกันครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ต่อไปถ้าหากว่าเรามี Big Data แล้วเรามีเรามี เอ ไอ เรามีการวิเคราะห์ที่ดีนะคะเราก็ drill down ลงไปถึงเป็น industry ได้ถูกไหมคะ
ได้เลยใช่ครับผมถูกต้องครับถูกต้องเลยครับพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ เชิญท่านอื่นเถอะค่ะ
เรียนจารรุตครับถ้าอย่างนี้เราเราก็ต้องดีไซน์การเก็บรวบรวมข้อมูลของแต่ละ industry ไว้ไว้ก่อนด้วยไหมครับเพื่อที่จะให้มันเข้ามาเชื่อมโยงกัน เป็นเป็นรูปแบบเดียวกัน
ถ้ามันต้อง align กันไงครับ มันต้อง align กัน แล้วก็เพื่อจะได้ไปสู่ตัว output outcome เลยไง แล้วเราจะได้ monitor แล้วเราจะได้ติดตาม แล้วจะได้ประเมินได้
ครับ
เพราะอย่างอย่างที่ที่ผมแชร์ให้เห็นอะสุดท้ายเราพึ่ง ข้อมูลที่เป็นข้อมูลจากหน่วยงานภายนอกท้ายไม่ได้แล้วตอนนี้หรือเท่าที่มีอยู่มันก็มันก็น้อยลงนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องมี
ครับ
ของเราเองเพียงแต่ว่ารูปแบบหรือว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ก็รู้อยู่ว่ามีโครงการของสภาพัฒน์กำลังดูอยู่นะครับในส่วนนี้แต่ว่ามันก็ มันมันคุยกันได้ครับมันมันมันคุยกันได้เพราะมันต้องมันต้องคิด อยู่ตลอดเวลาอย่างตอนสมมติเราพูดถึงสามปีที่แล้วเราจะไม่นึกถึงการวัดความสามารถทางด้านอีคอมเมิร์ซ แต่ตอนนี้หนีไม่พ้นแล้วเพราะเราซื้อของออนไลน์กันมันก็มันก็เป็นสภาพแวดล้อมที่ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ที่ค่อนข้างมีพลวัตเหมือนกัน
ผมเราเหลืออีกแปดนาทีครับ เหลืออีกแปดนาทีเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์รุตจะไม่ได้ทานข้าวกับครอบครัว มีท่านอื่น เพิ่มเติมเสริมอะไรกับอาจารย์รุตไหมครับ ผมผมว่าสิ่งที่อาจารย์รุตโยนคำถามขึ้นมานี้น่าสนใจแล้วก็สนุกนะครับผมเห็นวิธีการเรียบเรียงแล้วก็การเล่าเนี่ยคิดถึงสมัยผมเรียนหนังสืออยู่เลยครับ นะครับก็น่าจะได้ประโยชน์กับนักศึกษาปริญญาเอกหลายท่านนะครับผมเห็นจุดประกายหัวข้องานวิจัยให้หลายๆคนนะครับเป็นเรื่องใหม่ๆอยู่นะครับในใน ในวงนี้ผมเห็นก็มีนักศึกษาปริญญาเอกเข้ามาด้วย นะครับ พี่กนกมีอะไรเสริมไหมครับ ชวนพี่กนกคุยอยู่ครับ
อ๋อครับวันนี้ขอไม่เสริมดีกว่าครับเดี๋ยวไปกันใหญ่เลยครับ วันนี้เพราะว่าจริงๆอยากจะให้อาจารย์ได้พักผ่อนสักนิดหนึ่งก่อนแล้วก็แล้วเดี๋ยวเราค่อยเพราะว่ายังมีเวลากับอาจารย์ครั้งต่อๆไปอีกเยอะอาจารย์รับปากไว้แล้วครับ
อ่า
ครับ
ครับ ได้ครับเพราะผมเห็นเรื่องอาจารย์รุตมีหลายเรื่องนะให้ให้เรานั่งคุยกันนะครับเดี๋ยวเอ่อตอนนี้ผม หกโมงสิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับเอ่อมี ท่านไหนจะเสริมอะไรอาจารย์รุตไหมครับถ้าไม่มีผมขออนุญาต ขออนุญาตแชร์ โฆษณาให้หน่อยนะครับพอดีฝาก เอ่อ ฝากโฆษณามาครับก็คือทางทางธรรมศาสตร์นะทางธรรมศาสตร์ก็เอ่อจะจัดงานวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดธันวานะครับวันอังคารนะตอนบ่ายโมงถึงถึงสิบหกนาฬิกานะครับ Thailand Reborn How to Go โตยังไงดีเศรษฐกิจสองศูนย์สองสองนะครับเอ่อเราก็จะเจออาจารย์รุตนะครับเจออาจารย์รุต แล้วก็ พบคุณเกรียงไกรนะครับดรพรชัยแล้วก็เอ่อรสดรนพเอ่อนายแพทย์ดีลกแล้วก็ดำเนินรายการโดยคุณ มัทุเอ่อมัทุรดานะครับ ก่อนหน้านั้นไม่ใช่รูปนี้ครับผมผมผม
ขอขอ ขอ ขอขออนุญาตเสริมอาจารย์สุวัฒน์ดีกว่าครับ คืออย่างนี้ครับ
ก่อนหน้านั้นผมไม่เห็นรูปนี้เนี่ย <laughs> เปลี่ยนคน
อาจารย์สุวัฒน์ขออนุญาตเสริมหน่อยนึง
เชิญครับ เชิญครับอาจารย์คม
นะครับ งานนี้นะครับทางสมาคมศิษย์เก่าคณะพาณิชย์นักศึกสมาคมนักศึกษาเก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีธรรมศาสตร์นะครับร่วมกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ จัดงานเสวนานะครับพูดคุยทิศทางเศรษฐกิจปีหน้าครับปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ก็มีไวรัสตัวใหม่มาแล้วใช่ไหมครับเราจะไปยังไงกันต่อไปดีนะฮะก็ฟังมุมมองจากสี่ด้านครับ ด้านแรกก็คือทางท่านอาจารย์รุตนะครับพูดถึงเรื่องของทางวิชาการเรื่องของโลจิสติกนะครับที่จะเข้ามาในเรื่องของเศรษฐกิจอันที่ท่านที่สองนะครับท่านเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะฮะ ว่าที่ประธานสภานะครับคุณเกรียงไกรก็จะมาพูดในเรื่องของ ทิศทางของงานด้านอุตสาหกรรมนะครับว่าอุตสาหกรรมจะปรับตัวไปทางไหนนะครับท่านที่สามท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะฮะคนที่ดูนโยบายนะถือกระเป๋าตังค์รัฐบาลนะครับว่ารัฐบาลจะเป็นเงินมาช่วยเหลือพวกเรายังไงดีนะครับแล้วท่านที่สี่นะครับระหว่างที่เรากำลังฝันเฟื่องว่าปีหน้าจะไปยังไงเนี่ยนะครับท่านก็จะมาเตือนพวกเราว่าโควิดยังอยู่นะอาจารย์หมอดิลกนะครับเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์ของของธรรมศาสตร์นะครับทั้งสี่ท่านก็จะมาให้มุมมองที่แตกต่างกันนะครับว่าเราจะ rebound เราจะกลับมาจะโตยังไงนะครับปีหน้าผมว่าเรื่องนี้น่าฟังนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นการจัดออนไลน์นะครับก็ผ่านผ่านตัว Zoom นะครับ Facebook Live ส่วนคนดำเนินรายการก็อดีตนักข่าวนะครับนักว่ายน้ำนะฮะเหรียญทอง นะครับเอเชียนเกมหรือซีเกมเนี่ยนะฮะคุณเอมัทุรดานะครับก็เป็นนักข่าวนะครับก็มามาสัมภาษณ์เจาะลึกกับทั้งสี่ท่านนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับ บ่ายโมงถึงสี่โมงนะครับวันอังคารหน้านะครับเชิญก่อนที่พวกเราจะมาวันอังคารมีมีมี round table ใช่ไหมอาจารย์สุวัฒน์ นะ
ใช่ครับมีมี
ก่อนเข้า round table อังคารหน้านะครับมาฟังนะครับผู้เชี่ยวชาญทั้งสี่ท่านสี่มุมมองขอบคุณครับ
ครับก็เดี๋ยวพออาจารย์คมบอกว่าอังคารหน้าก็โพสประชาสัมพันธ์อังคารหน้าต่อเลยครับอังคารหน้าเป็นเป็นรอบของเอ่อทางพี่วันนะครับทางพี่วันนะครับก็เอ่อ ศรีปทุมซัพพลายเชน ก็ร่วมมือกับ สมาพันธ์โลจิสติกไทยนะครับวันที่เจ็ดธันวาจะเชิญดรสันติสุขโค โคสิอาภานันท์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารโซนิกอินเตอร์เฟซจำกัดนะครับจะมาในหัวข้อโอกาสโลจิสติกไทยสู่เวทีโลกครับเป็นเป็นเป็นรอบของของพี่วันนะครับ สัปดาห์นี้เอ่อเหลืออีกสองนาทีนะครับมี มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเราจะได้ให้อาจารย์รุต นะครับพักผ่อนนะครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอขอพูดอย่างนี้ก็แล้วกันได้ไหมครับว่า
มี ได้ครับ
ได้ได้อย่างนี้ <coughs> คือคือถ้าเผื่อเราเราเรามองหน้าที่ของแต่ละภาคส่วนเนี่ยต้องต้องบอกเลยว่า ภาคส่วนวิชาการอ่ะถ้าเผื่อเราได้มีโอกาสที่จะทำงานร่วมกับไม่ว่าจะเป็นนโยบายภาครัฐหรือทำงานร่วมกับภาคเอกชนอ่ะ สุดท้ายสิ่งพวกนี้มันเป็นประโยชน์กลับมานะครับให้กับตัวประเทศชาตินะครับ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งไปที่นักศึกษาแต่เนี่ยครับอย่างอย่างอย่างผมมองว่าอย่างงานที่ผมทำเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็กลับมานะครับกลับมาเพื่อที่จะมาช่วยเพื่อจะได้เดินหน้ากันได้เพราะว่าเราเราหยุดเราหยุดกันไม่ได้ครับมันต้องพัฒนากันอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าเครื่องมือในการวิเคราะห์วิธีการประเมินมันก็ต้องมีการ พัฒนานะครับอย่างต่อเนื่องก็เลยอยากจะฝากว่าถ้าเผื่อเรามีโอกาสกันเนี่ยมันก็ต้อง ปรึกษากันให้เยอะๆคุยกันให้บ่อยๆ นะครับเพื่อจะได้เดินหน้าไปด้วยกันเพื่อทำให้โลจิสติกในในบ้านเรา นะครับดีขึ้นและสามารถเชื่อมโยงนะครับกับ ทุกทุกทุกประเทศในโลกนี้ครับ
ก็เหลือเวลานาทีหนึ่งพอดีครับเรารักษาเวลาดีมากเอ่อต้องเรียนอาจารย์รู้นั้นอันนี้เป็นครั้งแรกในตั้งแต่ผมเคยทำมาเลยครับ
มากเลย
<laughs> ตั้งแต่ที่ผมทำมาที่ผมได้เลิกก่อนนะนานๆจะเลิกก่อนทีนะครับเอ่ออาทิตย์นี้ก็นอนมา สามสี่ ชั่วโมงแล้วครับ
ครับ
ยังยังไม่รู้เลยว่าจะได้นอนอีกเท่าไหร่นะเดี๋ยวอาจารย์คมจะเรียกผมคุยอีกแล้วนะครับก็
<laughs>
ก็สัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้เราเราขออนุญาตเลิกเร็วนะครับครับศรีปทุม Supply Chain Roundtable รอบนี้นะต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดรรุตพนมยงค์นะครับอาจารย์ของผมนะให้เกียรติทางศรีปทุมเรื่อยมานะครับแล้วก็รอบนี้ก็ยังให้เกียรติเราอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้ข่าวพี่กนกทาบทามแล้วว่าจะรอบต่อต่อไปก็จะทาบทามอาจารย์รุตต่อนะครับ สัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ขอบคุณอาจารย์รุตมากครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณพี่กนกขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
คุณอาจารย์คะขอบพระคุณมาก
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
พี่เอ๋
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะ
เลยครับ
ครับ
สวัสดี
ค่ะอาจารย์
ได้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลยครับครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ดีนะครับพี่เอ๋ยพี่
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ใหม่พี่วาน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลองคุณของฤทธิ์คุณอนกสวัสดีค่ะ
ค่ะ